ตำแจ่วพริกดิบ ครับพี่น้องแจ่วปลาแดกพริกดิบพริกสดตำแจ่วปลาแดกครับ ไปกินครับหนึ่งปลาส้มแซ่บๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ ครับมื้อนี้พี่น้องก็มีตำแจ่วครับตำแจ่วปลาร้าพริกสดครับผมพี่น้อง กับ หนึ่งปลาครับผมหนึ่งปลาส้ม มาครับพี่น้อง ไปกินหนึ่งปลาส้มครับผม ผักอะเก็บได้จากสวนหลังบ้านให้เก่าครับพี่น้องไปไปกินข้าวแซ่บๆกันครับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับหนึ่งปลาส้ม ใส่กระหล่ำครับ มาครับหนึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยครับมากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมีหนึ่งปลากับ ตำแจ่ว ปลาแดกพริกดิบครับผมพี่น้องพริกสดไปครับมากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง
Okay. Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับอยู่ มุมเก่าและมุมเดิมครับสวนหน้าบ้าน ของแซมพ่อบ้านอินดี้นี่เองครับวันนี้ มาครับไปนี่แจ่วครับพี่น้อง แจ่วปลาแดกพริกสดครับแล้วก็ นี่ครับ หนึ่งปลาส้มครับ <coughs> ใส่กับผักกะหล่ำเก็บอยุ่มสวนหลังบ้านนี่แหละครับมาเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง มาครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับบรรยากาศอึมครึมครับวันนี้ คือจังฝนสิตกนี่แหละ ก็เริ่มมาแล้วครับฝน มาโบอะไรครับ มานำกันก่อนฝนสิตกห้ำหัวครับพี่น้อง ทำเขาไอ้ไงจำครับ อืม สุดยอดครับ ได้บักแข้งครับพี่น้อง มาจากสวนหลังบ้าน บ่ เข้ากันครับพี่น้อง เมนูนี่ของแซ่บพอนดีกันได้ ฝนเกิดกำลังลงเม็ดครับ มากินซุปพี่ซุน้องเบิ่งมื้อนี้ เมนูง่ายๆ อืม สุดยอด อ่าอย่าฝ่ามาเด้อฝนเอ้ย ขอกินข้าวแซ่บๆก่อน นี่ก็ ผมก็บังหน้าบังตานะครับพี่น้อง คำใหญ่ๆครับจ้ำแจ่ว
Wow.
สุดยอดครับ ปลาส้มนี่ก็เป็นปลาอันนี้นะครับ ที่ซื้อมาจากตลาด เพิ่นว่าเป็นส้มปลา ซบว่าซั่นส้มปลายี่สก แซ่บครับเมนูนี้ก็บ่ได้กินโดนละ เนี่ยพี่น้องกะหล่ำก็เก็บจากสวนหลังบ้านครับ ฝนกำลังเริ่มลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง เพื่อท่านผู้ชมครับ หามุมสวยๆมานั่งกินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ออกมาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมนะครับไปเฮ็ดกินพร้อมคันหิวข้าว เบิ่งครับพี่น้องเม็ดฝนลงแล้ว ผ่าลงกลางหน้าแซมพ่อบ้านอินดี้แล้วครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผมพี่น้อง ฝนก็ลงเช้านี้ แต่เพื่อท่านผู้ชมแล้ว แซมพ่อบ้านอินดี้จัดให้ครับ นั่งตากฝนกินก็สินั่งกินให้เบิ่งครับพี่น้อง
Wow.
เดี๋ยวซะมันตกแรงค่อยย้ายหม้อง ปุ่มผักกับคำนี้ครับ
Wow.
สุดยอด น้ำแข็งแบบ สุดยอด เมนูง่ายๆครับ ปลูกดอกแคไปพี่น้อง ดอกแคเก็บมาจากสวนหลังบ้าน เดี๋ยวเจ้านี่ก็สีจัดจ้านนะพี่น้อง ตั้งหลายครับ แต่ก็แซ่บได้การอยู่ มานะครับพี่น้องไผบ่ได้กินข้าวเช้าก็มากินนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ ยามเช้าๆฝนกำลังรินจักหน่อย นั่งใส่อยู่สวนหลังหน้าบ้านนี่ครับ เด็ดปั้นข้าวเหนียว ฮ้อนๆครับ จับเจียวทำยังไง ปลูกผักกะหล่ำครับ คือมีไง สุดยอดครับ แจ๋วเลยที่เดียวเจียวเมนูนี่ ครับ โอ้เริ่มมาแห้งแล้วครับฝน ก็สิบ่ทันได้อิ่มหรอกพี่น้อง คือสิได้ลาพี่น้องก่อนมื้อนี้ เริ่มเป็นใหญ่มาแล้วครับฝนก็ได้ หัวเปียกเบิดแล้วครับ อ๋อ ขออนุญาตนะพี่น้องก้างหลาย ก้างหลายแต่ก็แซ่บครับ โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องฝนมาแห้งแล้ว มื้อนี้คือสิได้ กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับสำหรับเมนูมื้อนี้ครับ ตำแจ่ว ปลาแดกพริกสดครับกับนึ่งปลาส้ม ปลานี่ก็เป็นปลาอีส้มนะครับ ลาพี่น้องไปกับคำเขาคำนี้ครับพี่น้องบ่ไหวครับสั่นมาแห้งปานนี้ บ่สั่นก็ สิไข่ครับผมมันสิไข่ มันเลยตากฝน ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะ กดไลค์ครับถูกใจกะกดแชร์ครับเป็นกำลังใจแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้มื้อนี้ มาครับให้ฝนพาลงหนาผมบ่ล่ะ ลาพี่ลาน้องไปคำนี้ก่อนครับ กำลังแซ่บ กินกำลังแซ่บนะครับพี่น้อง ไม่ต้องทำยังไง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ไปก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายครับฝนตกแห้งครับ บ่ไหวแล้วมันสิไปไข่บ๊ายบายครับขอบคุณครับ พบกันครับ อี พี หน้าครับ เมืองที่เด้อครับพี่น้อง สวนสวนดอกไม้ผม ฮ่าบ่ไหวพี่น้อง กำลังแซ่บครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมรับเบิ่งแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่าครับโอ้เปียกครับ ย่านที่เป็นไข้เที่ยวต้องกินยารัดครับพี่น้องขอบคุณครับบ๊ายบายครับมื้อนี้ไปแล้วครับ พบกันใหม่กับ อี พี หน้าของแซมพ่อบ้านอินดี้ว่าสิกินหยังสู่กินสู่เบิ่งคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปใต้โพสต์ของแซมพ่อบ้านอินดี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ